วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสร้างรถตามจินตนาการกันครับผมดูซิว่ารถที่ผมสร้างเนี่ยจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนและจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับและรถที่ผมสร้างจะใช้ได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเจอกันในรายการ Build a Car สร้างรถพิชิตฝันกัน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเจ้าโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับผม วันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Build a Car นะครับก็เป็น map แบบว่าเอาไว้ให้เราเนี่ยจินตนาการแบบว่าสร้างสรรค์นะครับในการสร้างรถขึ้นมาหนึ่งคันนะครับผมเพื่อจะเอาไปวิ่งให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ให้เราแบบว่าเลือกใช้เยอะมากเลยนะครับนะตั้งแต่แผ่นนะครับผมบล็อกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับถังน้ำมันแล้วก็เครื่องยนต์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีผลต่อการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นบล็อกใหญ่นะครับรถก็จะหนักขึ้นด้วยถ้าเป็นบล็อกเล็กรถก็จะเบานะครับล้อก็จะมีทั้งล้อธรรมดานะครับแล้วก็ล้อที่แบบว่าทำให้วิ่งดีกว่าเดิมอารมณ์ประมาณนั้นนะครับเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยก็มีตั้งแต่เครื่องยนต์ธรรมดานะครับจนถึงเป็น วี หก วี แปด แล้วก็ วี สิบ กันเลยทีเดียวนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาออกแบบรถกันเลยนะครับผมอันดับแรกผมขอใช้แผ่นนี้ก่อนละกันนะฮะผมจะออกแบบแบบ basic basic ง่ายๆก่อนนะนะแล้วก็ใส่ล้อใช่ไหมอ่าใส่ล้อ โป๊ะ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 แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เบาะนั่งนะครับผมอ่ามีเบาะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วผมก็จะวางถังน้ำมันนะครับเอาแบบเขาเรียกไงครับ basic basic ก่อนนะนะแล้วก็เครื่องยนต์แบบธรรมดาสักเครื่องนึงอ่าโอเคนี่คือ basic นะครับผมดูสิว่าแบบแนว basic เนี่ยจะวิ่งได้ดีขนาดไหนนะครับเอาเราลองไปวิ่งกันเลยนะครับ นี่แบบ basic นะทุกคนความเร็วก็อยู่ประมาณสักสามสิบถึงสามสิบหกอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็น้ำมัน
Oh no!
น้ำมันหมดเร็วมาก โอ้โหแป๊บเดียวเองทุกคนเออนี่คือรถ basic นะครับถ้าเกิดว่าอยากให้วิ่งได้ไกลกว่านี้นะครับเราก็ต้องใช้ถังน้ำมันที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์อาจจะต้องใช้เครื่องยนต์ที่แรงขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเอาถังน้ำมันใหญ่ใส่กันก่อนหน่อยดีไหม อ่าผมขอมีถังน้ำมันใหญ่อยู่ใช่ไหมอ่ามีถังน้ำมันใหญ่อยู่นะครับ ใส่ถังน้ำมันใหญ่มานะครับผมแล้วก็วิ่งเลยนะครับดูซิว่าจะไปไกลกว่าเดิมไหม อ๋อยี่สิบสองลิตรนะครับตอนนี้ เครื่องยนต์วิ่งได้ประมาณสามสิบถึงสี่สิบนะครับผมสตัดต่อวินะฮะอ่าไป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  โอ้โหไปฮะเริ่มไกลกว่าเดิมฮะ ไปถึงห้าร้อยสตัดหกร้อยสตัดไปแล้วนะครับผมแล้วตรงนี้ขึ้นเนินเหมือนจะขึ้นไม่ไหวเท่าไหร่นะครับ อ่านี่คือเครื่องยนต์เดิมนะครับผมเครื่องยนต์เดิมก็คือได้ประมาณนี้นี่ครับอืม มันต้องเปลี่ยนเครื่องแล้วทุกคนผมว่าเครื่องนี้มันทำงานไม่ได้เหมาะสมกับรถเราเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องเพิ่มเครื่องยนต์มาใหม่นะครับผมนี่เอาเอานี่ <laughs> บอกเลยว่าฟิลฟ้าแน่นอนนะครับเพราะว่าผมจะใช้เครื่องยนต์ทั้งหมดเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวนี่ครับผมนี่นี่ต่อกันแบบนี้เลย โอ้โห <laughs> เออเครื่องยนต์กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยครับมาดูเครื่องยนต์หกตัวกันทุกคน อ๋อเครื่องยนต์หกตัวโอ้โห วิ่งได้ร้อยแปดสิบทุกคนแต่ว่าน้ำมันไม่พอฮะ
Oh no!
เราใช้เครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นก็จริงนะแต่ว่าถังน้ำมันเราใช้เท่าเดิมนะฮะมันก็เลยไม่พอนะครับอาจจะต้องเพิ่มถังน้ำมันขึ้นมาอีกนะครับผมนะเราก็ต่อขึ้นมาข้างหลังอีกทีหนึ่งนะฮะอ่า ขนน้ำมันไปเยอะๆหน่อยสินะครับนี่นี่มันรถเหลืออะไรเนี่ยมันเป็นเหมือนเรือนะตอนนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ยใส่ล้อเพิ่มดีกว่าไหมใส่ล้อเพิ่มให้มันดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมนะอ่าใส่ล้อเพิ่มใส่ล้อเพิ่มอันนี้เป็นอันนี้รถใช่ไหมถามจริง <laughs> ดูไม่เหมือนรถเท่าไหร่เลยนะเออยังพอจะมีความเป็นรถอยู่บ้างนะครับอ่าอันนี้เราก็เหมือนเป็นรถไฟเลยนะทุกคนใส่เครื่องธรรมดานะครับแต่ว่าใส่เยอะนะครับผมความเร็วเนี่ยรู้สึกว่าจะลงลงมาจากเดิมค่อนข้างเยอะนะครับตอนแรกวิ่งได้เกือบสองร้อยนะตอนนี้รู้สึกว่ารถเราหนักขึ้นนะครับเราก็เลยวิ่งได้ช้าลงนะครับแต่ที่แน่ๆเลยก็คือไปได้ไกลขึ้นนั่นเองโอ้โหฟิวฟ้าวอ้าวหมดถังแล้ว <laughs> อย่างที่บอกครับเครื่องยนต์เนี่ยยิ่งเยอะก็ยิ่งกินน้ำมันนะครับผม
Oh no!
นะฮะโอ้โหนี่คือการออกแบบแบบ basic basic ขั้นพื้นฐานนะครับนะเดี๋ยวเราจะมา advance กันบ้างนะครับผมมาถ้าเราจะ advance เราก็ต้องลบออกไปให้หมดก่อนนะครับผมคอยดูนะว่าผมจะแต่งเป็นอะไรนะครับผม <laughs> บอกเลยว่าฟิลฟราวแน่นอนนะครับผมจังหวะนี้เขาเรียกว่ารถถังนะครับผมรถถัง อ่านี่เป็นไง ฟิลฟราวอ่ะเหมือนรถถังไหม อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับแต่ก็น่าจะพอวิ่งเหมือนรถถังได้อยู่นะครับ <laughs> เป็นไงฟิลฟ้าวเดี๋ยวต่อไปถังน้ำมันเนี่ยผมมีเยอะมากเลยครับผมมีถึงสิบสามถังกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเราสามารถซื้อในร้านค้าได้ด้วยนะฮะ ผมจะยัดถังน้ำมันไปตรงนี้นะครับผมอ่าเรามีเบาะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าโอเค แล้วก็เรามีเครื่องยนต์ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยมีหลายตัวเลยนะเพราะว่าเราซื้อมาไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมผมจะใช้เครื่องยนต์ธรรมดาก่อนนะอยากลองว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาแบบหลายๆตัวเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับแล้วก็รถถังมันต้องมีปืนใช่ไหม ก็นี่เลยคือปืนนะครับผม นี่นี่คือปืน <laughs> อ่าแบบนี้เลยโอ้ ฟิวฟ้าวทุกคนนี่คือรถถังของเรานะครับผม เอาเรื่องเอาเรื่องไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็น่าจะพอวิ่งได้เนี่ยอ่านี่คือรถถังของเราเนี่ยอ่ะลองลองลองดูดิลองดูดิ ไปกันเลยรถถังครับผมรถถังซิ่งโอ้โหไปฮะล้อแบบว่าเยอะมากเลยครับผมน้ำมันเราตอนนี้สามร้อย สามร้อยแปดลิตรนะครับดูสิว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับแต่ว่ารถเราก็วิ่งไม่ได้เร็วมากนะเพราะว่ารถเราเนี่ยค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ อ๋อไปกันเลยรถถังไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปยิงพวกเขมรนะ <laughs>
Two thousand years later.
ถึงจะช้าแต่ว่าไปได้ไกลนะครับผม ก็เข้าท่าอยู่นะทุกคนนะไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียดแล้วเหมือนตัวนี้ขึ้นเนินไหวไหมเนี่ยไหวไหมไหวไม่ไหวไม่รู้แต่ร่วงไปแล้ว ล่วงไปแล้ว เรียบร้อยเลยนะ เอาล่ะ รถคันต่อไปที่ผมจะออกแบบนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะ basic basic อีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ basic แบบว่าจ๋าๆอะไรขนาดนั้นนะครับผมอ่าแล้วเราก็จะใส่ล้อพิเศษนะครับ ก็คือล้อ Good Wheel นั่นเองนะครับ Good Wheel เนี่ยมันจะวิ่งดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าค่า grip เนี่ยมันจะเยอะกว่าล้อธรรมดาปกตินะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เราจะอัปเกรดนะครับ ให้เป็น V เอา วี หก ก่อนแล้วกัน นะครับผมผมมี วี หก อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง วี หก กันบ้างนะครับผม วี หก เนี่ยผมจะใส่ทั้งหมดอืมสามตัวได้ไหมสามตัวแล้วกันเพราะว่าเหลือเศษตัวหนึ่งเหลือเศษตัวหนึ่งอ่าเอาไว้ข้างหลังก็ได้ อ่าแล้วก็เอาถังน้ำมันใส่ แบบนี้ อ้าวฟิวฟ้าวนะครับผม แล้วก็มีถังน้ำมันถังน้ำมันแบบเบาด้วยนะครับ เอาใส่ข้างหน้า อ่า แบบนี้เลยนะครับ ว้า เอาเรื่องจัดๆนะครับผม ฟิวฟ้าสุดๆนะฮะอ่ะไหนมาลองดู วี หก โอ้โหโอ้โห แรงเวอร์วิ่งสองร้อยทุกคนโอ้โหโอ้โหวิ่งวิ่งสองร้อยกิโลเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กิโลดิสตาร์ทต่อวิทุกคน โอ้โหแรงมากครับวิ่งสองร้อยนะทุกคนแต่ว่าน้ำมันหมดเร็วมาก น้ำมันหมดเร็วมากแต่ว่าโอ้โหมันไปได้เร็วจริง โอ้โหโอ้โหเร็วมากจนคุมไม่อยู่ครับเอาเอาคนนั้นก็คุมไม่อยู่เหมือนกัน โอ้โหไปเร็วมากครับทุกคน แตกต่างจากช่วงแรกมากนะครับช่วงแรกนี่คือแบบว่าไปช้าๆนะครับตอนนี้เราลองเครื่อง วี หก ไปแล้วเนาะ วี หก สี่ตัวนะครับถือว่าแรงมากนะครับวิ่งได้ถึงสองร้อยกันเลยทีเดียวคราวนี้มาลองเครื่องใหม่บ้างนะครับผมเครื่องใหม่ที่ผมจะลองนั่นก็คือเป็น วี แปด ครับผม วี แปด เนี่ยผมซื้อมาหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าตังค์มันมีแค่นี้ <laughs> ลองเครื่องยนต์ วี แปด ดูดิอ่ะโอเคทั้งหน้าทั้งหลังนะ วี แปด ตัวเดียวทุกคน อ่ะ วี แปด ตัวเดียวนะครับ โอ้ วี แปด ตัวเดียววิ่งได้ร้อยร้อยสี่สิบนะครับผม ผมว่าร้อยสี่สิบเนี่ยกำลังดีนะ เออเพราะว่าถ้าเกิดสองร้อยผมว่ามันเร็วไปนะครับคุมรถยากไปนิดนึงนะฮะยิ่งตรงที่เป็นเป็นเนินนี่คือแบบ <laughs> คุมยากมากนะฮะอ่าแล้วก็เอาถังน้ำมันมาเยอะๆแบบนี้ครับผม วิ่งได้ไกลครับผมวิ่งได้ไกล อ่าเป็นไง สามร้อยหกสิบกว่าครับตอนนี้เอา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  วิ่งได้ไกลไม่ไกลไม่รู้แต่ที่รู้ๆว่าผมเหินไปแล้ว <laughs> นี่นี่โอ้โหเจอด่านโดดแล้ว โดดไปเลยอะชึงอะชึงอะชึงโอ้โหโอ้โห รถอะไรจะแรงขนาดนี้ถ้าไม่มัวคว่ำอยู่นะถ้าไม่มัวหงายท้องอยู่นะผมว่าป่านนี้ก็น่าจะได้ตังค์เยอะแล้วนะครับอ่าไหนไหนนั่นไงนั่นไงนั่นไงเนี่ยที่ผมบอกคือมันหยุดรถไม่ได้เลยนะครับ เบรกไม่ได้ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้อย่างเดียวนะฮะ เออเกมมันก็จะประมาณนี้นะครับ เฮ้ยมาไกลถึงตรงนี้เลยเหรอ เอาเรื่องครับโอ้โห วี แปด ของเรา วิ่งได้แบบ เกือบหนึ่งหมื่น stud นะทุกคนหนึ่งหมื่นไปแล้ว ได้เงินมาเก้าร้อยกันเลยทีเดียวนะฮะเอาเรื่องจะจัดนะครับผมเปรียวฟราวและนี่ก็คือเครื่องยนต์ วี แปด นะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดๆนะแต่ผมอยากอยากได้ไกลกว่านั้นหน่อยอ่ะเพิ่มถังน้ำมันนะครับแล้วก็ขออนุญาตเอาล้อออกนะครับเพราะว่าล้อที่เราจะใส่ต่อไปคือล้อ monster ครับผมล้อ monster ค่า gift ก็จะเยอะหน่อยนะครับทุกคนนี่ <laughs> เพิ่มถังน้ำมันไปอีกนะครับผมผมว่านะเครื่องยนต์ วี แปด เนี่ยมันน่าจะไม่พอครับผม นะผมว่ามันไม่พอจริงๆว่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราใช้ วี สิบ ไปเลยทุกคนนี่เดี๋ยวต่อข้างหลังมาอีกนะครับผมต่อข้างหลังมาอีกแล้วเราก็จะใช้เครื่องนะครับผมใช้เครื่องใช้เครื่อง วี แปด นะครับนี่เอาเครื่อง วี แปด วางไว้ข้างหลังนะครับผมแล้วก็เอานี้ใส่เพิ่มนะครับเขาเรียกว่า Super Tank Gas นะครับ นี่แล้วก็เอา วี หก ครับผม เอา วี หก มาใส่ นี่ <laughs> อ่าต้องใส่ล้อเพิ่มแล้วแหละนะครับหรือไม่ก็ต่อมาอีกสักสองบล็อกก็ได้นะแล้วก็ใส่ล้อไปเพิ่มนะครับ อ่าแบบนี้ อ่าผมว่าน่าจะวิ่งได้ดีๆอยู่นะ โอเคทุกคน เฮ้ยรถเราโคตรเร็ว <laughs> วิ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ะทุกคนนะเอาเรื่องจะจัดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาไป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 โอ้โหวิ่งเร็วมากแต่ดูน้ำมันดิ <laughs> น้ำมันก็ลดใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ <laughs> น้ำมันแบบกินมากอะทุกคน วิ่งเร็วจริงนะแต่ว่ากินน้ำมันสุดๆเลยเนี่ย เอาเรื่อง <laughs> แรงจริงนะโดมินิกโตเรโต้ยังยกนิ้วให้เลยนะครับแบบนี้เราฟาร์มตังค์ได้แบบว่าสบายๆเลยนะทุกคน นี่โดดไปครับ นี่รู้สึกว่ารถเราจะ balance ด้วยนะเวลาโดดนี่คือแบบลงแบบสวยงามมากนะครับผม โอ้ยดูสิผมจะไปได้ไกลขนาดไหน ไปฮะเฮ้ยรถเราค่อนข้างจะเป็นสาย balance นะทุกคน ปกติถ้าโดดลงมานี่ไม่น่าลงก็หัวลงไม่ไม่หลังงอก็อะไรลงเออเดี๋ยวประมาณเนี้ย <laughs> เออ เออเจ๋งดีเจ๋งดี อ่าเฮ้ยผมว่าพื้นที่ที่เหลือ ต้องใส่ให้เต็มนะครับเอา วี หก นี่แหละใส่เพิ่มไปเลยอ่าแล้วก็มีเครื่องยนต์อีกนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ปกตินะครับเป็นเครื่องยนต์ปกติใส่เพิ่มอีกเหลือเศษนะทุกคนเหลือเศษเหลือเศษเอาถังน้ำมันใส่โอเค เครื่องยนต์นะครับผมมี วี แปด หนึ่งตัว วี สิบ หนึ่งตัวนะครับ วี หก สองตัวเอ้ย วี หก วี หก สี่ตัวดิแล้วก็ วี สี่ นะครับ วี สี่ หกตัว <laughs> บอกเลยว่าแรงโคตรแน่นอนครับผมไปครับจังหวะนี้โอ้วิ่งสองร้อยกว่าทุกคน วิ่งสองร้อยกว่าแต่ว่าน้ำมันน้ำมันไม่พอ น้ำมันน้ำมันหายไปหวบหวบหวบเลยฮะ เอาเรื่องจัดครับแรงมากทุกคนว้าว โอ้โหแรงเวอร์ แรงเวอร์มากโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาไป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  ออกตัวนี่เหมือนยกล้อทุกคน เอาเรื่องจัดว่ารถเราอ่ะ โอ้โหเอาเรื่องฮะไปไปไป โอ้โหแทบจะลอยทุกคนนะ หน้าลอยเลยฮะหน้าลอย เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเอ้ยลองโดดดูดิลองโดดดิจะเป็นไงวะ ลองโดดดูซิโอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหไม่พ้นเมืองหิมะ <laughs> ถังน้ำมันเอาไม่อยู่ครับผมถังน้ำมันต้องใส่เพิ่มต้องใส่เพิ่มนะขอดูร้านค้าหน่อยดิร้านค้ามีอ่าผมมีอันนี้กี่อันวะเนี่ยมีอันเดียวเหรอมีแต่ gas tank ธรรมดา super gas tank ล่ะโหยังยังไม่มีนะครับตอนนี้โซเอาหรือว่าขายหมดแล้วนะฮะ โอ้เสียดายว่ามันขายหมดแล้วนะครับผมอ่าผมใส่ gas tank ธรรมดาก็ได้นะรถหนักกว่าเดิมแน่นอนอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ gas tank เพิ่มนะครับ นี่ gas tank ก็คือตรงนี้นะครับอ่าฮะ โอ้น้ำมันบอกเลยว่าไปได้ไกลนะแต่ว่าความเร็วอาจจะตกนิดนึงนะครับเพราะว่ารถเรารถเราค่อนข้างหนักนะครับผมเอาใส่ล้อกู๊ดวิวเพิ่มไปด้วยนะครับอ่าใส่ล้อกู๊ดวิวเพิ่มไปด้วยแล้วกันนะครับผมอีกสองล้ออ่าประมาณนี้อ่า โอเค ไหนลองวิ่งดูดิเป็นไง โอ้โหโอ้โห วิ่งวิ่งเร็วน้อยลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่น้ำมันก็ยุบเหมือนกัน <laughs> น้ำมันยังน้ำมันเอาไม่อยู่น้ำมันยุบเร็วมากเลยฮะ โอ้แต่ว่ารถเราแรงมากจริงทุกคน โอ้เอาเรื่องจัดครับทุกคนนะ ไปฮะโอ้โดด โดดครับผม ไหนผมขอโดดเนินนี้ดิ เนินนี้จะเป็นยังไงครับโดดวู้ฮู้ <laughs> เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดโดดวู้ฮู้โอ้ย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยต้อง respawn แล้วทุกคน ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์เออเกมนี้ก็สนุกดีนะทุกคน map นี้รู้สึกว่าจะเป็น map ใหม่ด้วยนะทุกคนนะยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาใหม่มากขึ้นนะครับผมผมว่าถ้ามีอัปเดตใหม่มาถ้าถ้าจะถ้าจะเจ๋งดีนะทุกคนแบบว่าเพิ่มของให้มันมากกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็วิ่งได้ไกลกว่านี้ผมว่าสนุกแน่นอนนะครับจริงๆเท่านี้ก็ผมก็ว่าสนุกแล้วนะทุกคนเราได้ออกแบบรถที่เราต้องการนะครับอยากให้มันเป็นแบบไหนออกแบบมาได้เลยนะฮะฟิลฟราวดีครับผมประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไม่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย